สวัสดีครับอ้าว พบกันอีกแล้วครับวันนี้ นายช่างตู่ปากหมาเช็คระบบแอร์ เปิดแอร์ครับผมซ่อมระบบแล้ว รถรุ่นเก่ารถรุ่นเก่า คลาสสิกคลาสสิก สี่สิบปีนะครับรถคันนี้ ลูกค้าอนุรักษ์นะครับ ซ่อมเก็บ แต่ก็ขี่ได้ อ้าวคันนั้นทำอะไรครับผม เป็นยังครับคันนั้น อ๋อเปลี่ยนโช้คใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนสปริงใหม่ รถแรงรถแรง รถแรงอาเพชรครับ รถขึ้นห้อยวิทย์บ่ล่ะครับหัวหน้า เย็นยัง ตัวนี้พัดลมยังเนี่ย มาน้ำมันห่อนมันจะเสียนพาดมันมาเนี่ย ครับน้ำยาแอร์เขาระบบนะครับ อ้าวเย็นแล้วครับเย็นแล้ว เย็นแล้วเย็นแล้ว ลูกค้าเป็นอนุรักษ์ไว้นะครับ ลง รถ ซ่อม ตามหาอะไรได้ครับ ว่าเป็นจักเดือนเหรอนี่สี่ห้าเดือนหรอบ่ จอดอยู่นี่ ว้าว ดูนะครับรถแรง รถแรงเหรอ มันติดอยู่บนนั้น
นี่ก็เห็นไหนถ่ายมันต่ำกว่าเก่า เขาเห็นไหม
มันลงมาท่านสุดหรือเปล่า มันเป็นเอียง
เอียงหาหนังบ่ได้ห้อง งานเอาหมด
อยู่บ่ล่ะ เอาขึ้นอีกวันสันมันเป็นการโชคเลย งัดอันนั้นนี่ เปลี่ยนสปริงใหม่ครับเฮ้ยสปริงมันอยู่ไหน
แบตที่ใช้เอาแบตไปเฮ็ดใหม่
ท่อไทเทท่อไทเท เทอีหลีเทไปไสบุ เราจะเปลี่ยนสปริงโชคใหม่นะครับมันต่ำโหด มาแล้วมากหัวหน้า ว่าคืออีกนะ <laughs> ว่าว่า เราจะเปลี่ยน อ๋อมันไม่เฮ็ดมันก็อันนี้เหมือนตัวละเพชรนี่
เหี้ย
สีมันกินแห้งกว่าเก่า
ที่ยังกินเนี่ย
นี่
ก็กินเนาะมันมันต้นเบี้ยวคุณวะ นี่มันปรับแกนอีกขึ้นอีกแค่หนอ
เออ
มันปรับขึ้นบักหลายหนึ่ง
อีกเหนียวหนึ่ง
เมื่อวานรถมันดีมันเด้ง บานจังหวะหม่องโชว์ขยับมันมันมีนิดเดียวอย่างเงี้ยบ่
อืม
ที่ว่ามันชนดังตึกตึก เนี่ยจังหวะโชคขยับได้แค่นิดเดียว เพราะว่ามันเอาโชคขึ้นไปดันไว้แล้ว
หมุนกลับคืนมาแบบมันเก่าเลย อ๋อถอด ไปได้หัวหน้า โอเคปะ สาระบ่ค่อยมีครับผม แต่มีประโยชน์ พอขายได้อยู่บ่นี่ ได้ไหม โอ้ยยิงเนาะบ่น้ำบ่บ่น้ำมึงครับผมยิงขนาดเลยมื้อนี้ เป็นได้วิเคราะห์แล้ว
มันปรับโชคขึ้นสูงแฮะ
เออมันราคาพี่หลวงเขาสั่งมาได้ แสดง
หาที่โหลดของโจกนี่บ่
เออ เราปรับไปสามเส้นรอบกดร้อยมังกรเนี่ยให้มันลงมาขางมังกรเนี่ย ข้าว
อิหยังคือทาคือเบิด หมุนบ่เนี่ย หมุนบ่แนวเลย
จากมันแล้ว งานเลยวะก็แล้วจ้างงาน ตะแรงมา แรงอยู่เลย โอ้ยเกือบแตกเกือบแตก ตายบ่ท่านมีน้อง เปลี่ยนโช้คใหม่เฮ้ยเปลี่ยนสปริงใหม่ครับ ได้ปะ
เนาะ
เออ
คอย
นี่มันต่ำมันต่ำเกินไปครับ มันติดง่ายเปลี่ยนสปริงให้รถมันสูงขึ้นนะครับ มาครั้งนี้ จับไปเด้อ มันติดหยังมาเนี่ย
ตัวนี้พ่อไปอยู่
บอบอบอ
เกือบเป็น รักนี่
แรกไงเดี๋ยวแม่ว่า